สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ โยปากทะเล FC นะครับ เพจนี้มีแต่ความรู้นะครับผม วันนี้เรามีเหรียญพ่อแดงอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ทีนี้เรามาดูเป็นรุ่นเล็กกันบ้าง เรียกว่ารุ่นแจกแม่ครัวนะครับผม เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแจกแม่ครัวนะครับ ค่อนข้างจะออกมาหลายปี แต่ละปีมีหลายบล็อก ถ้าเป็นบล็อกแรก คือปี 04 ต่อมาปี 05 แล้วก็ปี 08 แล้วก็ปี 09 แล้วก็ปี 10 ปี 12 รุ่นสุดท้ายคือปี 14 หน้าอ้วน แล้วแต่ละปีจะมีหลายบล็อก วันนี้เรามาให้ชมกันคือบล็อกแรกครับ ปี 04 บล็อกแรกครั้งแรก นี่นะครับ รุ่นนี้ครับ เรียกว่าเหรียญแจกแม่ครัวนะครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีเนื้ออัลปาก้าเนื้อเดียวครับ ทองแดงไม่มี เนื้อเงินไม่มี ทองคำไม่มี อ่ะเรามาดูครับผมว่ามีจุดไหนบ้างที่เราต้องจดจำกัน อย่างแรกนะครับ หัวตาครับ จะคมมาก เห็นไหมครับ นี่ครับ หัวตาจะคมมากทั้งสองฝั่งนะครับผม แล้วบล็อกนี้นะครับจมูกจะโด่งมาก แล้วก็เส้นสูเส้นหูครับ มีเส้นซ้อน เห็นไหมครับเส้นหูมีเส้นซ้อน แล้วก็ตัวซอสลา หางหัก เห็นไหมครับ หางหัก นี่ครับผม นี่ครับ แล้วในใบหูครับ มีเส้นซ้อนอีกหนึ่งเส้น นี่นะครับ แล้วด้านล่างครับ ด้านหลังมีเส้นสายฝนครับ อันนี้คือบล็อกแรกเลยนะครับผม บล็อกแรกเลย หน้าเรียบหลังสายฝน นี่ครับ อันนี้คือเส้นสายฝนของเหรียญครับผม เห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วรุ่นนี้นะครับ บล็อกแรกนะครับจำไว้นะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงจะเชื่อมทุกเหรียญแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเจอห่วงไม่เชื่อม ก็อาจจะเกิดจากเขาตัดห่วงทิ้งไปเลี่ยมทอง หรือว่าห่วงมันหัก แล้วบล็อกนี้นะครับ มีเก๊จำไว้นะครับจำไว้เหรียญพ่อแดงทุกรุ่นนะครับ มีเก๊หมดแล้วนะผม นี่นะครับ รุ่นนี้ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ เพราะว่าออกเป็นบล็อกแรกหลังจากเหรียญแม่พ่อแดงรุ่นแรกก็จะเป็นรุ่นนี้ครับเหรียญแจกแม่ครัวบล็อกแรกปี 04 นี่นะครับ รอยตัดครับเรามาดูรอยตัดกันบ้างครับ นี่ครับเหมือนเดิมครับ ตัดหยาบแล้วหัก เห็นไหมครับ ตัดหยาบๆแล้วก็หัก มีรอยหักของโลหะครับผม นี่ครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งสองฝั่ง นี่นะครับ รูเจาะครับ รุ่นนี้รูเจาะรูเล็ก มีเนื้อปิ้น ใต้รูเจาะครับมีบั้ง คอหูมีรอยพับ ตามสเต็ปพระแท้ครับผม นี่ครับ ตามสเต็ปพระแท้ ตัวหนังสือค่อนข้างจะคมนะครับ ค่อนข้างจะคม โอเคนะครับจำให้แม่นนะครับจำให้แม่น อย่าไปซื้อผิดรุ่น อย่าไปซื้อผิดปี อย่าไปซื้อผิดบล็อก นี่นะครับ โอเคนะครับ ศึกษาก่อนสะสมนะครับ จะได้มาเก็บพระเก๊ไว้ให้ลูกหลาน เดี๋ยววันหน้าเรามาดูบล็อกไหน แล้วเรามาติดตามกันนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม